ก็เอาจริงๆแล้วผมมาล่ากระดองนะครับเมื่อเมื่อวานเห็นน้าเขาโพสต์ได้กระดองตัวเบลเลอร์เลยนะครับทุกคนคือฝนตกผมว่ากระดองน่าจะเริ่มเข้านะครับก็เลย เอ้ยมาลุยดูดินะครับผม ก็เดี๋ยวคอยดูจะได้ไหมวันนี้กระดองนะครับแต่ไม่คาดหวังนะครับผมอย่างนั้นก็เอาหมึกหอมก่อนนะครับ ทะเลแหวกเกาะสีชังนะครับ เอ่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลแหวกเกาะสีชังนะครับทุกคน น้ำลงแบบนี้ไม่ควรพลาดกับเกาะยายเท้านะครับเกาะยายเท้านะครับคือเกาะนี้ถ้าใครจะมาตกหมึกนะครับถ้าช่วงน้ำลงเนี่ย ทุกคนต้องมาเกาะนี้นะครับผม นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลุยกันที่เกาะยายเท้าเกาะนี้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีนาๆเลย เอา เอาลุดไอ้เหี้ยลุด ลุดลุด ลุด อะไรวะ เฮ้ย หลุดนะครับ หลุดหลุดหลุด โอ้โห อะไรวะ หลุดว่ะ อะไรวะ โอ้ทุกคนตามตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห โยนใหม่โยนใหม่นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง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  นี่ไงนี่ไง นี่ไง ตามตัวเบลเลอร์เลยนะ โอ้โห เอา ล่าต่อล่าต่อทุกคนยังไม่ได้เปิดกล้องนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดกล้องนะ เออไว้ก่อน เพียบนะหมึกวันนี้ หมึกเพียบอะวันนี้ โอ้ย ห้ามใครใครอย่ามาแย่งกันนะ <laughs> หมึกเพียบนะวันนี้ทุกคนวันนี้โอ้โหโอเคลุยต่อลุยต่อลุยต่อครับ ตัวที่สองคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอา เฮ้ย อะไรวะหมึกชุมเหรอวะเนี่ย หมึก ชุมเหรอวันนี้ เฮ้ยหมึกเพียบเลยเว้ยวันนี้เฮ้ย อะไรกันนะเนี่ยหมึกเพียบเลยทุกคนวันนี้ ฮะ หมึกโคตรเยอะเลยวันนี้ทุกคน เนี่ยไซส์สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยนะเนี่ย หมึกเพียบเลยวันนี้ทุกคนดูนะนี่นะ ใครไม่มาวันนี้เสียดายแย่นะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดนะวันนี้อุ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้โห โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สู้กลับนะครับตัวนี้สู้กลับนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้สู้กลับนะครับน่าจะมีไซส์นะครับคุณผู้ชมครับ ฮะ ตัวนี้สู้กลับนะครับดึงกลับเลยนะตัวนี้นะน่าจะมีไซส์นะครับคุณผู้ชม อุ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมีไซส์มีไซส์จริงด้วย มีไซส์จริงด้วยมีไซส์จริงด้วยโอ้โห โอ้ย โอ้โหจะจับอย่างนี้จะจับอย่างนี้ เฮ้ย จะจับอย่างนี้ จะหลุดไปแล้วเนี่ย เอ้ยเอา ไซส์นี้นะครับคุณผู้ชม มีไซส์จริงด้วยนะ มีไซส์จริงด้วย โอ้โห เอาละนี่ คุณผู้ชมครับโอ้โหเห็นไหม ฮะเห็นหมึกไหมครับ โอ้โหวันนี้ไม่มาเสียดายแย่นะครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะโอ้โห นี่นะครับ หมึกอือหือ เดี๋ยวถ่ายรูปสักรูปก่อนดิ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวลุยต่อ สวัสดี <coughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะครับยามเช้าๆแบบนี้นะครับในช่วงเวลาสิบ สิบเอ็ดโมงนะครับทุกคนวันนี้ขึ้นเรือรอบเก้าโมงนะครับผม ขึ้นเรือรอบเก้าโมงถึงเกาะก็ประมาณสิบโมงพอดีครับลงมาตกก็ประมาณสิบโมงกว่าตอนนี้ผมลงมาตกที่เกาะสีชังเปิดคลิปกันที่เกาะยายเท้านะครับผม อันนี้คือเกาะยายเท้านะครับแห่งเกาะสีชังนะครับผม ชื่อช่วงเวลาน้ำลงถึงจะข้ามได้นะครับทุกคนเกาะนี้เคยเราเคยมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้ออกนะเพราะว่าน้ำมันขึ้นตลอดนะครับก็วันนี้เปิดเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะตั้งแต่ลงมาได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำนะ จัดหมึกไป เจ็ดตัวแล้วมั้งเนี่ยนะ ทุกคนนี่นะ ไซส์ดีนะครับทุกคนไม่ใช่ไซส์ขี้เหร่นะครับเนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีตรงนู้นอีกนะครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดู อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ลุยฉายเดี่ยวคนเดียวนะคุณทุกคน นะครับผมนี่ลงได้ประมาณสักสิบห้านาทีเองนะครับคุณผู้ชม จัดไปหลายดอกเหมือนกันนะทุกคนไซส์สวยๆนะครับผม วันนี้ไม่มีถุงซิปด้วยนะครับอ่ะหมึกหายไปไหนอะ วันนี้ไม่มีถุงซิปนะครับทุกคนเดี๋ยว อันนี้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  อะไรอะ หอยเม่นอ่ะ นี่ทุกคนเนี่ยดูดิ นะครับ วันนี้ไม่มีถุงซิปด้วยจะใส่อะไรดีอะคุณผู้ชม นี่อ่ะ นี่อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ นี่ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ ดูไซส์ดิ ตึงๆเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหม โอเค โอเคนะครับเราเปิดเปิดคลิปกันตรงเกาะยายเท้านะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปขยับไปจุดอื่นครับก็คือจุดข้างในเกาะเดี๋ยวข้างหน้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้างในตัวใหญ่เดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมดนะครับสั่นเลยวันนี้นะครับผมแต่เช้าแล้ว <laughs> โอเคทุกคนลุยต่อ ไป เดี๋ยวผมลุยตามเกาะนะครับมาตรงนี้เสียมาตรงนี้เสียโยประจำทุกคน หินมันอะไรข้างล่างอ่ะเราไม่รู้ไง นะเมื่อกี้โดนไปดอกนึงละโย ขาดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ไม่เป็นไร <laughs> ข้างๆเกาะนี่โอ้โหปล่อยลึกไม่ได้เลยขาดอย่างเดียว ตอนนี้ผมขยับมาหลังเกาะแล้วนะครับ ตรงนี้เคยได้ไซส์ใหญ่เลยแหละตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีไหม นะครับผม อ่ะวันนี้จะขอลุยอยู่ตรงนี้ประมาณสักครึ่งวันนะครับ อู้นี่ น้ำลงสวยเลยทุกคน นะน้ำลงต้องมาที่เกาะนี้นะ สำหรับใครที่ไม่รู้หมายนะครับผม ถ้าน้ำลงก็มาที่เกาะยายเช้า นะครับ ยายเท้าหรือยายเช้าไม่รู้ เรียกมั่วไปหมดผมนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลังถ้ามีตัวนะครับผม โอเคครับ ลุย โอ้ น้ำลงเยอะเลย นะ อึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ต้องถ่วงหน่อยนะครับหลังเกาะน้ำมันลึก ถ่วงตะกั่วถ่วงโยหน่อยนะครับ น้ำมันลึกนี้ปล่อยจมๆได้เลยตรงเนี้ย ขอใหญ่ๆโชว์ท่านผู้ชมสักตัวนะครับหมายนี้ ขอใหญ่ๆเลยนะครับตัวตัวแรกนะครับขอใหญ่ๆเลย ขอคากล้องสักตัว <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ว่ากันนะทุกคน <laughs> อ่ะเจอก่อน ฝั่งนู้นก็เกาะค้างคาวนะครับ อ่ะขอใหญ่ๆโชว์กล้องหน่อยทุกคน ขอใหญ่ๆโชว์กล้องหน่อย อ่ะ นี่ ครับนกมันจะกวนหน่อยทุกคนอ่ะมันจะมีนกตัวหนึ่งกวนอยู่ หลายตัวเลยแหละไอ้นกขาวเนี่ยมันจะจิกหัวเรานะครับบางทีก็ขี้ใส่หัวเราด้วย อ่ะ มา ขอใหญ่ๆสักตัว ยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่นะ ไม่น่าได้แล้วไม่น่าคากล้องละ กระดองไม่น่าจะโดนหรือเปล่าไม่รู้นี่ เห็นน้าเขาได้แล้วเสี้ยนนะครับเลยมาเลยวันนี้ โอ้โหปลาปลาเฮียตกใจหมด คิดว่าตัวอะไร อ่ะ ตุ๊บ วันนี้ก็ลุยเดี่ยวเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม นานาไม่ค่อยว่างครับ ติดทำงานกันนะครับนอกจากเสาร์อาทิตย์ อืมปลากระบอก น้ำลงน่าจะถึงบ่ายสามวันนี้